ทีเดียวว่า ตัวผู้ทุกข์ร้อนนั่นเอง
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางตุกปืนตีสวัสดี FC ช่างโรจน์ทุกคน
เป็นผู้หาชีวิตในนั้นเสียทั้งหมด และก็ออกจากเขา บ้างก็ร้องเรียกหา
สวัสดี พี่น้อง
ที่พึ่ง และประสบประสงค์
ลูกค้าที่เอามีดกรีดยางของช่างโรจน์มีดกรีดยางไปจ่ายแล้ว
หรืออะไรว่านั้น ไม่รู้ว่า
วันนี้ก็หยิบมีด
จะบอกได้อย่างไร
กรีดยางมาแต่ง
แต่รู้ว่า
จะเป็นมีดเดือยมีดอักนะครับหยิบเดือยมีด
พระพุทธศาสนา ท่านเขียนให้ได้ความร้อน
มีดแต่เดือยมีดอักตึงโคนเลยครับตึง
โดยวิธีง่ายๆ
เดือยมีดจะหักถึงโคนเลยครับ
คือลดความพยายาม อันรุนแรงลงเสีย
ตามที่เคยแนะนำไว้ว่าพยายามรักษา
ความ เรื่องราว
อูมีดกับปุงมีดให้อยู่ลักษณะปกติเพื่อจะให้ในการแต่งหากเกิดเดือยมีดเราเสียหายเดือยมีดเราหัก
ไป ความสบสบาย ก็จะเกิดขึ้นได้ ตามสมควรแก่การปล่อยวาง และเคารพ
มันจะได้เปรียบอยู่ว่าถ้าเราพยายามรักษาเก็บรูปทรงไว้แบบสภาพแบบนี้
ตัว ได้ เพราะความ ความเดือดร้อน ดูไม่ยาก
เวลาเราเริ่มแต่ง
เพียงเขาทิ้งความยึดถือ
ตั้งเดือยมีดใหม่ มันจะแต่งง่ายและแต่งเร็วด้วย
ความหวาด ในจิตใจเสียบ้างเท่านั้น ก็ไม่ต้อง
ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ใช้หิน3เบอร์ครับ
หรือเคราะห์ร้าย
ใช้หินเบอร์หยาบสุด และก็หินเบอร์500และก็ใช้หินเบอร์600นะครับเบอร์600ก็ มาเริ่มกันเลยครับ
แต่ต้อง คุณได้สมกล่าวขึ้นมา ร้อนในฤดูแล้ง
ก็
แม้จะ
ลักษณะแบบนี้ก็
ที่ได้ร่มเงามาพักพิงชั่วคราว
จะ หลับดันให้ออกก่อนก็ได้ครับ
เป็นข้อปฏิบัติ
ดูการวางหินนะครับการวางหิน ลักษณะประมาณนี้ครับ เรา รับเพื่อให้เกิดทรงเดือยมีดโดยการใช้ไม้ รองในบังหินไว้
ให้เป็นข้อ
เพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้หินไปโดนโคนเดือยมีด
เป็นต้น เมื่อผิดพลาดอะไรลงไป ก็อาจแก้ตัวได้ ตั้งต้นจากใหม่ใหม่สร้างความสุขที่หวังกับชีวิตให้กับเขา นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตนเองได้ เพราะคนที่เกิดมาบนโลก มนุษย์คนนั้น ล้วนเป็นคนที่ไม่เกินอันตรายต่อร่างกาย แต่คนที่ทำดีนั้น คือคนที่พยายามแก้ไขความผิดพลาดของตน เพราะฉะนั้นคำว่า ลุกขึ้นนั่งใหม่ จึงทำให้เกิดความให้ความรู้ ดังนั้นจึงเข้าใจเป็นคนเองให้ผู้ใด
ที่ผมจ่ายกลองหน้านะครับมือที่ผม
รวมทั้งผู้
จับอินก็คือจะเป็นมือขวา
พลาดพลั้ง
เราจ่ายกลองหน้าปาบมันจะย้อน
ผิดพลาด
นิดนึง
เรื่องความรุ่มร้อน
ด้านนอก ปกติก็รับไปเลย
ของชาวที่ลำบากแล้ว ข้อต่อมา ความสุข ได้ในทุกสถานที่
พี่น้องเห็นไหมหินมันจะมีซ่องสำหรับหินแต่เราจ่ายหินยับตัวนี้มันจะมีซ่องด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่สม่ำเสมอส่วนด้านหนึ่งจะเป็นรูปโค้ง
ถ้าทำอะไร
เราก็เอารูปสม่ำเสมอมา
เป็นแต่เพียงคนเดียว
วางประกับเข้ากับ
เมื่อเหตุการณ์ขึ้น
ตัวมีดแบบนี้เลย
ไม่เสียฝูง
เพื่อรับด้านหลัง
เมื่ออุปสรรคเกิดขึ้น คนอื่นๆก็จะยิ่งวุ่น คิดไม่ถูก ทำไม่ถูก
ต่อไปก็
การฝึกคนไว้ใช้งานให้มีความรู้ความสามารถ
ใช้ด้านเสมออีกนั่นแหละ
ตามควรแก่หน้าที่
ใช้ไม้รอง ที่เรารองรับมีดบังหินไว้แบบนี้
ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น ทำให้การงานไม่ครั่นคร้าน เพราะจะต้องรอบุคคลเพียงคนเดียว
เพื่อบังหินไว้อย่าให้ไปโดนโคนเดมีด
ไม่ได้เลย จิตใจที่ยังไม่เจริญ
เพราะถ้าหินไปโดนโคนเดมีด
ก็จะไม่มี
เรา รับบางขนาดไหน
ดี
เดือยมีดก็หายไปมันจะไม่ขึ้นรูปให้ มันจะไม่ขึ้นรูปทรงโคนเดือยมีดมาให้
ประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ส่วนรวม ส่วนจิตใจที่เจริญเต็มที่ แม้บางครั้งจะต้องเสียสละประโยชน์บุคคล เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ก็ยินดีสละ การช่วยเหลือผู้อื่นนั้น มาจากการช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน ฉะนั้น ผู้มีจิตใจสูง แม้จะช่วยตัวเองก่อน ก็จะไม่ทำ
การบังหินไว้อย่าให้ไปโดนโคนเดือยมีดมันจะ
ผู้อื่น
ช่วยปกป้องรูปทรงของเดือยมีด
เป็นทางน้ำ
เดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่ง แต่เรา แต่งเพื่อขึ้นรูป ให้เห็นทรงเดือยมีดก่อน
ผู้เบียดเบียนผู้อื่นนั้น คือผู้เบียดเบียนตนเอง ผู้สงเคราะห์อนุเคราะห์ตนเองนั้น ก็คือผู้สงเคราะห์ผู้อื่น คนเรา มิได้เป็นคนใส่พระชาติ มิได้เป็นคนประเสริฐพระชาติ คนเรา จะเป็น
อ๋อด้านหูด้านหู
หรือคนประเสริฐ ก็เพราะการกระทำของตน การทำบุญ ก็คือการสละจิตใจ ของผู้ประเสริฐ คือตัวเราเองให้บริสุทธิ์ การช่วยบุญก็คือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่การมุ่งแสวงหาบุญ หรือมุ่งหมายจะให้เกิดสิ่งตอบแทน ตั้งแล้วตั้งเข้า
ถ้าสังเกตดูมันจะเริ่มออกเดือยมีดมาแล้ว
ทำดีทำชั่วนั้น
ใช้ด้าน
ทั้งดีชั่วปรากฏแล้ว
<coughs> ตัวตีใช้ด้านที่เสมอ
ตั้งแต่วาระแรก
วางประกับแบบนี้
ที่เรา เปรียบเสมือนไฟ
เบียดให้ถึงโคน
เทียน
ให้ถึง
เดิน
โคนเดือยมีดที่เราแต่งให้ขึ้นรูปเดือยมีดเลย
เป็นเพราะการทำดีลงในจิตใจของเรา
พยายามอย่าให้ไปอยู่ตรงกลางร่องแต่ว่า
เจริญความชั่ว
ใช้วิธีบังไว้
ส่วนผลที่จะตามมาภายหลังอีกนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีศาสตราแห่งความดีความชั่ว ที่ตอบรับลงไปในจิตใจของเราในคราวแรก เราควรที่จะรู้จัก ในวิกฤตมองข้าม ทำไม ไม่ลงมือทำเสียก่อน ซึ่งการทำอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ พอจะทำความดีได้ ตราบนั้น ก็ยังไม่สายเกินไป พระพุทธศาสนา ไม่ได้สอน ให้ใช้วิธีอ้อนวอนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการรอคอยพึ่งแต่ผู้อื่น เพื่อให้ผู้อื่นดลบันดาลหรือช่วยเหลือ แต่สอนให้พึ่งตนเองช่วยตนเอง ผู้อื่น แม้จะเป็นคนลักษณะแค่ไหน ก็เป็นเรื่องของผู้อื่น ถ้าเรามองดูเขา ก็คิดทำอะไร ไม่ดีงามสำหรับตนเองได้เลย ก็ให้สนใจกับยาจก ที่มองดูสมบัติของตัวเขา ด้วยความสยะยินดี แต่เขาก็คงเป็นยาจกอยู่นั่นเอง เมื่อใด เขาพยายามทำมาหากิน สะสมทรัพย์สมบัติที่หาได้ยาก ยกฐานะของตนให้สูงขึ้นโดยลำดับ
FC ดูความบางนะครับ FC ดูความบางความบางคือโอเคครับ เรา
จาก
สำหรับตอนมาถึงตรงแบบนี้แล้วคือผมจะข้ามขั้นตอนไปใช้หินมือ500นะครับ ใช้หินมือ500สำหรับมือไม้ได้ใช้หินมือ500พยายาม อย่าให้หินกิ่วแบบนี้นะครับ นี่ผมหยิบมีดหินเตว่า หูการจ่ายมาแล้วซึ่งก็มันก็เลยกลายเป็นกิ่ว
ก็ควรให้สนใจในลักษณะรู้จักต้นไม้ทั้งต้น ไม่ใช่เพียงรู้จักดอก
เบียดไว้นะครับเบียดไว้เบียดไว้ไอ้เดือยไอ้โกนเดือยมีดอยู่คงที่เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่ง
หรือรู้จักแต่เพียงเฉพาะเงา บางคน กล่าวชมเชยผลไม้ว่าดีกว่าลำต้น บางคน รู้จักแต่ดอกไม้และตำหนิลำต้นว่าไม่ดีเหมือนดอก
คือพูดง่ายๆเราแต่งแบบนี้จะเป็นลักษณะที่ว่า
บางคนก็สรรเสริญต้นไม้ ว่า ส่วนอื่นๆรู้จักประโยชน์
เราปาดพุงกับอูมีด ออกไปทั้งสองข้างเดือยมีดมันจะขึ้น
ก็ขึ้นอยู่
เพราะเราไม่ไปปาดไอ้ตรงร่องเดือยมีด
และ
ตรงร่องมีด
คิด เพราะ
เราแต่งเพื่อจะเอาหูมีดกับพุงมีดให้มัน
นี้ดีกว่าแท้จริงคำสอน
บางลงไปให้มันหายไปเดือยมีดมันจะขึ้นนึกภาพออกไหมครับถ้ามันเสมอแบบนี้แล้วเราปาดข้างนี้ออกปาดข้างนี้ออก
เพื่อบำเพ็ญประโยชน์อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น
แล้วก็รูปทรงของเดือยมันก็จะขึ้น
ก็เป็น ของพระบรมศาสดาเช่นกัน แต่ว่าตอนนี้ ยอมรับว่า เราก็ทำ สุดยอด เจ้าเมืองนรก มีแต่ให้ทำแต่สวนต้นและอ้อย คนที่ดีควรจะศึกษาให้รู้จักประโยชน์ของทุกส่วน ในที่สุด
หากเราสำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่าการที่
โยชน์
เราจะไปปาดลงแบบนี้ ปาดตั้งหูตั้งด้านถ้าสมมุติว่าเป็นการปาดลงมาแบบนี้ปาดลงมาแบบนี้ เพื่อที่จะให้เดือยมีดมันขึ้นรูปมาเราจะไปช้าตอนที่เราจะ
หน้าที่ ก็มีหน้าที่
รับให้บางอีก
มีความสำคัญด้วยกัน
แต่ว่าถ้าเรารับให้บางไปให้มีดมัน
และก็มีนิสัย ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุก
เนื้อมีดมันหายไปหายไปหายไป
พุทธศาสนิกชน
รูปทรงของเดือยมีดก็ขึ้นมาแต่ความบางของทั้งสองด้านทั้งหูมีดและพุงมีด
ก็ควรจะเข้าใจพระพุทธศาสนา ให้ถี่ถ้วน ทุกส่วนแห่งคำสอน
มันก็บางได้ที่
และมีความสามัคคีกลมเกลียวกันทุกฝ่าย เพื่อทำประโยชน์ร่วมกัน คือการช่วยกันเผยแพร่หลักแห่งความร่มเย็นเป็นสุข หลักธรรมแห่งความเมตตากรุณา และหลักธรรมแห่งการใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล ให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้มีส่วนร่วมลิ้มรสพระธรรมนั้นโดยทั่วกัน ความเกี่ยงแย้งกัน เรื่องใครเป็นยามอะไร หรือนิสัย
พยายามวางหินให้เต็มหน้าครับอย่าให้มันอยู่แบบนี้
ไป มีแต่การร่วมมือกัน
วางให้เต็มหน้าแบบนี้เลย
ตั้ง
ด้านนี้ก็เหมือนกันพยายามวางหินให้เต็ม ให้เต็มให้เต็มแบบนี้เลย อย่าให้มันเป็น เหลี่ยมลงแบบนี้ สังเกตเห็นไหมครับเดือยมีดเริ่มออกมาแล้ว และก็เริ่มเป็นรูปเป็นทรงแล้ว เพราะว่า
ต้องมีสติ
เราใช้วิธีการบัง
ต้อง คนเดินไม่ท่วมใจ
หินไว้อย่าให้ไปโดน
ต้อง ที่จะมาก
ที่
คนเขลา
เดือยมีด
ย่อมทนไฟไม่ได้
นี่ตรงนี้ผมลากเบาๆนะเพื่อที่จะ
คนทำนาวันเดียว ต้องการให้ข้าวออกรวง้
ให ปลาย
ทำสวนวันเดียว
ของเดือยมีด ที่มัน
ต้องการให้เก็บผลไม้ได้นั้น
ไม่มีคมอยู่มันจะได้บางให้เล็กน้อยก่อน
ดีกว่ามาก คนเหล่านี้ เมื่อได้ผลอะไรไม่ทันใจ ก็ทอดทิ้งความเพียรเสียโดยมาก คนครองเรือนควรเป็นตัวอย่าง
เรารับไปเราดูไปรับไปเราดูไป
ของความสิ้นเปลือง
ว่ามัน
และความเจริญ
แบบไหนแล้ว
ซึ่งเกิดขึ้นทีละน้อย ตัวอย่างแห่งความสิ้นเปลืองเช่น ยาหยอดตา น้ำหยอดทีละหยดก็หมดแล้ว ตัวอย่างแห่งความเจริญ เช่น ปลูกก่อรังทีละน้อย และตัวผึ้งหาน้ำหวานมาทีละน้อย ก็ได้มากในที่สุด คนโง่ ย่อมทำอะไรเหมือนไฟไหม้ฟาง คึกคักแต่เวลาแรก แล้วก็ระวังในใจ ทำอะไรไม่ติดต่อ และชอบแต่รับผล แต่เกียจคร้านที่จะประกอบเหตุ ดีกว่า โคกระบือทั้งหลาย ก็ทำงานหนักโดยไม่ปริปากบ่น แต่คนทั้งหลายจะบ่นตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำอะไร และเขาจะให้ฝนเงินฝนทองตกลงมาเต็มบ้านเต็มเรือนของเขา
เห็นไหมครับ รูปทรงโอเคแล้วออกมาแล้วเป็นรูปเดือยมีด
ทำงาน
และในขณะเดียวกัน ด้านหูมีดและด้านพุงมีด
คุณเป็น
ข้อบางได้ที่
ในตอนแรก แต่
พอ
ในตอนหลัง
เดือยมีดที่ออกมาลักษณะนี้ก็คือเนื่องจากเราวางหิน
เบื้องปลาย ท่านจะเลือก
ให้เบียดโคนเดือยมีดแบบนี้
เพราะหมด
ด้านนี้ก็วางหินให้เบียดโคนเดือยมีดแบบนี้
รู้จัก ผล รู้จักตน
แล้วก็รับไปรับมารับไปรับมาโดยที่หินจะไม่ไปสัมผัสกับโคนเดือยมีดเดิมอยู่
คือประชุม
เดือยมีดมันก็หอกมารูปทรงแบบนี้
จากบุคคล
แล้วก็
ความรู้ทั้งเจ็ดนี้ให้เป็นประโยชน์
ตอนนี้ก็มาลงหินเบอร์ 600
ผู้นั้นย่อมอยู่อย่างมีความสุขได้ในที่ทั้งปวง ผู้คิดทำการใหญ่ จงคิดว่าเพราะความฟุ่มเฟือย ไม่ใช่ งานใหญ่นั้นจะทำเพราะตัวเอง ถ้าคิดถึงความเครียดมีส่วน ก็จะต้องเตรียมเผื่อไว้
พยายามวางหินแล้วดูด้วยครับว่าหินเราไปโดนใน
เหยื่อความประมาท
เดือยมีดหรือเปล่าเอาเพียงแค่เบียดโคนเดือยมีด ตอนนี้ผมเริ่มพยายามจัดทรงเดือยมีดแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้โคนเดือยมีดล้นร่องมีดถ้าโคนเดือยมีดล้นร่องมีดเราจะกรีดยากอีก
ก็จะเป็นเหมือนราชสีห์นอนหลับ คอยให้เนื้อเข้าร่วงเข้าปาก แต่จงมีความอุตสาหะพยายาม
ส่วนที่เดือยมีดถ้าเรามองดูที่ปลายเดือยมีด
นี้
ยังไม่หมดรอยหักที่
ชื่อว่า เดินทางไปสู่ความ
มันหักมา
อย่างมี
เราก็ต้องลากเบาๆนะครับอย่ากดมันลากเบาๆเบาๆ
อย่าดูหมิ่นความเจริญที่เกิดขึ้นทีละน้อย และก็อย่าดูหมิ่นความเสื่อม ที่เกิดขึ้นทีละน้อย จงดูตัว
ถ้าเราไปกดเดี๋ยวเดือยมีดหายอีกเรา
ง่าย
ยากในการทำอีก
ออกจากช่องรั่วทีละน้อย ก็ทำให้หมดตุ่มได้เช่นเดียวกัน สหายเอ๋ย
ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว
เล็กใหญ่น้อย ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือทรัพย์สมบัติ จงตัดความฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ จะก่อสร้างการงานให้เข้มแข็งอย่างมั่นคง ผู้ที่ตกอยู่ใน ซึ่งแต่จำเป็นจะจัดระเบียบให้กับทันทีเท่านั้น จงมองดูตัวเองบ้างว่า ได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ดีแล้วหรือ สหายเอ่ย ถ้าท่านมีคนรับใช้ จงลองหัดนึกว่าคนเหล่านั้นเป็นลูกหลานท่านเอง และความเกลี้ยกล่อม จะเอาแต่ได้เอาแต่ใจตนของท่าน
เห็นไหมครับที่ผม รับมาตั้งแต่หินเบอร์หยาบเบอร์500 ผมจะพยายามรักษาองศาของการวางหินให้อยู่ประมาณนี้
กลับกัน ท่านจงเตือนใจ ว่า ความเมตตากรุณาผู้อื่น
เพื่อ ที่จะว่าเราจะไม่ต้อง รับไล่ความบางให้มากเกินไป มันจะบางได้ที่มาทั้งหมด แล้วส่วนของด้านนี้ก็วางแบบนี้ หากเรายกหินมากเกินไปมันก็คมมีดก็หนาเกินไป
เคารพต่อ ทำให้รู้จักประมาณ ซึ่งมีความเป็น ซึ่งเป็นที่ พินาศไปของผู้อื่น ความปรารถนา ผู้อื่น สงบละเอียด ผู้ใด เตือนใจให้สงบได้ ผู้นั้น
ส่วนด้านหลังทุกหินทุกเบอร์ ด้านหลังของหินทุกเบอร์ ก็วางราบทุกเบอร์ไม่ต้องไปยกหินมันไม่ต้องไปยก วางให้เต็มหน้ามีดแบบนี้เลยทุกเบอร์ ดูลักษณะ อย่าไปยกถ้าเราไปยกมันจะซุ้มคมด้านนอกแล้วเราจะกรีดยากอีก
อย่าเกิดความเพราะความริษยา ทำให้โลกนี้พินาศ เพราะความริษยาทำให้โลกพินาศ รวมทั้งทำลายตัวผู้ริษยาลงด้วย
เห็นไหมครับได้ที่แล้วปลายเดมีดก็ มนพอสมควรแล้วและคมหมดทุกส่วนพยายามลูบดูครับว่าคมไหมพยายามลูบดูว่าคมเป็นลักษณะคมนูนไหมถาคมมัน
ผู้อื่น้ ชื่อว่าทำ
เฉียงจะเล็บ มันแบบว่าคือมันคมมันเฉียงแล้วแสดงว่าใช้ได้แต่ถ้าคมมันนูนเราต้อง ปรับ
นอกจากจะทำให้คนทั้งหลาย
ปลายคมนิดหนึ่งเพื่อให้มันบาง
เห็นว่า
สักนิด
ผู้พูดมีอัธยาศัยชั่ว หาความสุข
นี่รูปร่างได้แบบนี้
ที่การเหยียบย่ำคนอื่น
เดมีดก็เกิดมาแบบนี้ก็
จงมีเมตตากรุณาต่อคนที่พลาดพลั้ง
จากปกติที่ผมเคยใช้หินเบอร์ปันวันนี้ผมจะข้ามมาใช้หินละเอียดเลย
อย่าซ้ำเติม ถ้าช่วยได้ จงช่วยพยุงให้เขาลุกขึ้น
ใช้หินละเอียดได้เลย
ถ้าไม่มีคนผิดพลาดเลยในโลก พุทธศาสนาก็ไม่จำเป็นอะไร เพราะแท้จริงศาสนานี้ คือที่พึ่ง
หินละเอียดถ้าเป็นไปได้พยายามรับแล้วดูคมมีดดูปลายคมมีดว่า
และปรับตัว
มันเป็นรอยขนแมวหรือว่ารอยหินหยาบ
จงอย่าถืออวดความดี
เยอะก่อนไหมถ้ารอยหินหยาบเยอะก่อนแสดงว่า
จงอย่า
เราต้องรับให้รอยหินหยาบหรือว่ารอยหินเบอร์500รอยหินเบอร์600ให้เบาบางไปก่อน
เตน
มันจะกรีดให้ครับมันจะคมด้วยแต่ถ้ามีรอยหินหยาบอยู่เยอะแสดงว่า
การดี
มันคมก็จริงแต่ว่ามันจะคมยังไม่ลื่นครับผม
จงรู้เถิดว่า เป็นการกดตนเองให้ต่ำลงยิ่งกว่าเดิม
เห็นไหมหินที่เราใช้หินละเอียดจะเป็นหินเป็นตม หินเป็นตมมันรับมีดได้คมลื่นดีและก็ มันจะคมนานด้วย
ถ้าเห็น
ถ้าถามว่าผมขุดไหมตอนรับหินละเอียดผมขุดนะ
ซึ่งหาความเพียรมิได้
ขุ
ย่อมได้
ดเพื่อที่จะให้รอยหินหยาบมันหมด ถ้าไม่หมดก็ให้เบาบางให้เหลือน้อยที่สุด
แล้ว
ครับเข้ารูปเข้ารอยเข้าร่างเข้ารูปเข้ารอย
ผู้ใด มีสติสอนใจตนเองอยู่เสมอ
ดู ลายคมมีดลื่นดีแล้ว
ความไม่แน่นอนของสิ่ง
สะบัดเจ็ดและสะบัดด้วยผ้ายีนนะครับผม
ย่อมไม่ต้องการจะบังคับชีวิต ซึ่งไม่ต้องการ จงรักโลกนี้ จงรู้จักโลกนี้ แต่อย่าแบกไว้ อย่าหาบไว้ อย่าหามไว้ เพราะการแบกหรือการหามก็ตาม จะไม่ช่วยให้โลกดีขึ้น นอกจากจะก่อทุกข์ให้แก่ผู้แบกเป็นต้นเท่านั้นเอง
นี่ถ้าได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับมีดเล่มนี้มีดเดือยหักเราแต่งเพื่อให้เข้าทรงใหม่ รูปทรงก็น่ากรีดได้แบบนี้ก็น่ากรีดไปอีกครั้งหนึ่งครับผม
การแก้ไข
สำหรับ FC ท่านใดมีปัญหาเรื่องมีดกรีดยางต้องการติดต่อสอบถามก็สามารถทักมาได้ที่ Facebook ช่างโรจน์มีดกรีดยาง
ขึ้นสู่
หากใครจะสั่งมีดกรีดยางก็สามารถโทรมาสอบถามหรือไม่ก็ทักมาที่ Facebook ช่างโรจน์มีดกรีดยางหรือไม่ก็โทรมาที่ 0857947905หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เรามีมีดกรีดยางจำหน่ายหลายรุ่นหลายแบบกันทีเดียวร่องมีดแล้วแต่ FC จะชอบจะถนัดว่าจะชอบแบบไหน สำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสสวัสดี
ควรรับใช้
FC ทุกท่านเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ใช้ประโยชน์จาก